แต่ว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับในการขายของที่เรียกลูกค้าเนี่ยมันก็จะต้องมีกลเม็ดมีวิธีที่มันไม่เหมือนใครดิฉันก็มีอีกหนึ่งร้านเป็นร้านส้มตำคุณค่ะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านส้มตำที่ไม่ได้เด็ดแค่รสชาติส้มตำเพราะเขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยสวยแซ่บเผ็ดดุโอ๊ยมันลงตัวจริงๆเบอร์ไหนไม่รู้ไปดูกันเองว่าสวยขนาดไหนเขาบอกว่าขอสวยนิดนึง
เออ อืม เบอร์ไหนเบอร์ไหน? อา
จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
ขอสวยนิดนึง
เออ นี่ นี่ นี่สวยนิดหนึ่ง
คุณพี่เขาบอกมาเองขอสวยนิดนึงจริงๆแต่น่ากลัวเยอะกว่า
เออ นิดหนึ่ง
<laughs> ล้อเล่นคุณพี่หยอกนะก็เป็นเทคนิคเป็นไอเดียในการขายของนั่นเองนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าคิ้วคุณพี่หรือว่าสะพานกรุงธน
ค่ะ
มันช่างโกงอะไรขนาดนี้ความสวยนี้ได้แต่ใดมานะก็ไม่รู้เหมือนกันนี่คือคุณชัชวาลชมชิดนะคะใช้คำว่านายนำหน้าอยู่นะคะคุณคะ
ค่ะ แต่เล็กไหมคะ?
ค่ะเป็นแม่ค้าส้มตำนะคะร้านส้มตำนางฟ้า
จ้ะ
อยู่บริเวณถนนสายแปดตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเขาลุกขึ้นมาใส่ชุดไทยห่มสบายทาหน้าขาวปากแดงคิ้วโก่งและก็ตำส้มตำแบบนี้ก็เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการใส่ชุดไทย
ค่ะ
สมัยเป็นนักศึกษานะเวลามีตลาดที่ไหนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดไทยแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วเปิดเพลง
ไปทำไมอะ?
ไปหมดเลยเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากแต่ดิฉันสงสัยว่าทำไมต้องไปเฉพาะกลางคืน
ค่ะ <chuckles>
มันน่ากลัวเอาจริง
เออแล้วหน้าทาแบบขาวๆ
ทาหน้าขาวด้วยนะคะใส่ชุดไทยด้วยทาปากแดงด้วย
อืม จ้ะ
สงสัยจะชอบไปเฉพาะตลาดกลางคืน
<chuckles>
<laughs> หลังจากที่ตัวเองเนี่ยมาขายส้มตำนะก็เลยมีชุดไทยเยอะอยู่แล้ว
คือสะสมไว้ชอบอยู่แล้ว
ลอง ใช่ลองเลือกมาใส่ดูมาทำอะไรที่เราชื่นชอบดูเวลาขายส้มตำหลังจากนั้นก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากจากลูกค้าคุณ
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าชอบนะคะ
ชอบที่ใส่ชุดไทย
ชอบที่ใส่ชุดไทยด้วยแล้วก็ชอบที่รสชาติของส้มตำด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เทคนิคใส่ชุดไทยแต่งหน้าดึงดูดลูกค้าแบบนี้ส้มตำร้านนี้เขาเด็ดมากเลยคุณโดยเฉพาะเมนูเด็ดก็คือ
เออ ค่ะ อะไร
ส้มตำหลวงพระบาง
อุ๊ย มันเป็นยังไงอะ?
มันจะใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็โขลกกับพริกกระเทียมมะกอกป่าให้เข้ากันหลังจากนั้นนะคะก็จะขูดมะละกอแช่เย็นเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปตำจนได้รสแซ่บจัดจ้านอร่อยไม่เหมือนใครเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ โอ้โฮ
คุณเห็นไหมว่ามะละกอมันจะเป็นเส้นแบบ
อุ๊ย เส้นใหญ่
เส้นขูด
ๆ หนา ๆ
ใหญ่ๆเออมันจะไม่เป็นเส้นเล็กๆเหมือนสับอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือเทคนิคนี่คือแบบสูตรเด็ดของเขาเลยนะคะคุณและทุกเมนูราคาไม่แพงด้วย
เออ เท่าไรคะ?
ครกละสามสิบบาท
อุ๊ย ดี
เปิดขายเย็นอีกแล้วคุณคุณพี่เขาชอบออกกลางคืน
ทำไมอะ?
นะคะ
ตอนเย็นเหรอ?
เปิดขายห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะใครอยากจะไปชิมความแซ่บอย่าชมความจี๊ดแบบนี้ไปกันได้ตลาดซอยแปดบริเวณถนนสายแปดตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกนะคะจังหวัดสุโขทัยสอบถามเบอร์โทรศัพท์ไปเลยหมายเลขด้านล่างนี้นะคะหรือว่าติดตามใน Facebook นางฟ้าส้มตำค่ะ
โอ้โฮ นางฟ้านะคะ นางฟ้ามาส้มตำ
นางฟ้า
ตำส้มตำให้เราทาน
เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าจำแลงลงมาเลยก็ว่าได
นี่จำแลง้เรียบร้อยแล้ว
จำแลงมาแล้วนะคะคือถ้าล้างออกนี่คือพี่เขาสวยเลยนะอันนี้คือแต่งหน้าแบบให้เป็นแบบขาวๆให้ดูแบบออกกลางคืนไง
สวยงาม อ๋อ ให้มันดูแบบ อ๋อ สวยนิดเดียว
ใช่ขอสวย
นิดเดียวเท่านั้น
นิดนึง
เออ <chuckles>
นี่เป็นสโลแกนของเขา
แต่ที่แน่ ๆ คือเราจำได้เลยอะ
จำได้ก็เป็นเอกลักษณ์คือแต่ละร้านเดี๋ยวนี้เขาก็มีเทคนิควิธีการขายที่แตกต่างกันดึงดูดลูกค้าแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรสชาติต้องเด็ดจริงด้วย
อ๋อ ค่ะ แน่นอนนะคะคุณผู้ชม